รัฐบาลสหรัฐนะครับ เผยว่าจะมีกฎหมายร่างในการควบคุมพวกตลาดคริปโตหรือคริปโตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามนะเรื่องของประเด็นนะครับ ในการที่สหรัฐเนี่ยเผยแล้วว่าเขาจะออกกฎหมายในการควบคุม Cryptocurrency รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องไปติดตามชมตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวนะครับ เกิดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานายดอนเบเยอร์ สสจากพรรคเดโมแครตนะครับ ได้เป็นประธานคณะกรรมการร่วมด้านเศรษฐกิจของรัฐสภาสนับสนุนในการร่างกฎหมายที่จะควบคุม Cryptocurrency นะครับ และสินทรัพย์ดิจิตอลให้อยู่ภายใต้อำนาจของกรรมการนะครับ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือ เซก นั่นเอง นั้นกฎหมายนะครับ หลักๆเนี่ย มันก็จะมีหลายข้อด้วยกันนะครับ ที่เป็นจุดเน้น หนึ่ง นะครับ คือการเน้นเรื่องของความขาวสะอาด รัฐเนี่ยสามารถควบคุมธุรกรรมและที่มาของเงินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดของ Cryptocurrency เนี่ย รัฐเนี่ยต้องมีการควบคุมโดยระบบของรัฐ คือจะสามารถที่จะควบคุมนะครับ เพื่อจะดูแลนะครับสำหรับสมาชิกบางท่านที่ถูกฉ้อโกง ที่ถูกหลอกนะครับ หรือว่าอะไรก็ตาม ให้ได้รับความคุ้มครองพื้นฐาน หมายถึงว่าถ้ามีการลงทุนในสินทรัพย์ Cryptocurrency ถ้าโดนเชิดเงินไป สามารถเรียกเงินคืนได้ ซึ่งต่างจากเมื่อก่อนนะครับ ถ้าเกิดลงทุนกับเขาแล้วไม่มีที่มาที่ไปนะครับ เขาก็ปิดพอมีปัญหาเรื่องเงินหมุนก็ปิดบริษัทหนีออกนอกประเทศไปเลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ที่มันเกิดขึ้น นั้นเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะครับ ในเกี่ยวกับธุรกรรมของ Cryptocurrency พอยที่สองที่สำคัญนะครับ คือเรื่องของ authority เรื่องของอำนาจนะครับ รัฐเนี่ยจะให้เซกมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการควบคุมวงการของ Cryptocurrency ท่านเห็นใช่ไหมครับ อย่าง เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Ripple ก็โดนฟ้องร้องเนื่องจากว่าขายสินทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน ฉะนั้น อะไรที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย รัฐก็จะมีการควบคุมและปัดมันออก และเซ็นเซอร์การลงทุนนั้น เพื่อให้นักลงทุนเข้าใจนะครับว่าไม่ควรไปลงทุนกับมัน ดังนั้นมันเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอน แต่ผมไม่ได้ว่าของ Ripple นะครับ Ripple เขาเป็นบริษัทแบบ worldwide อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของความรู้ความเข้าใจของ เซก ที่จะเข้าใจในวงการของ Cryptocurrency ในช่วง สองหรือสาม ปีที่แล้วนะมันไม่มีจริงๆนะครับทำให้ เซก นะครับ หรือว่ากลต.ของสหรัฐเนี่ย เผยไตมาเผยจุดอ่อนมาว่าการฟ้อง Ripple นะครับ เป็นการแค่ตรวจสอบ เพราะ Ripple เนี่ยมีตัวกลางนะครับ แล้วก็ตรวจสอบที่มาว่าเป็นบริษัทไหนได้ แต่ Ethereum Bitcoin ไม่มีการฟ้องอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันหาตัวจับไม่ได้นะครับ แล้วรวมถึงเขาว่าไม่ได้มาขายสินทรัพย์อะไร หรือว่าขายสินทรัพย์อะไรที่ผิดกฎหมายในอเมริกานะครับ ฉะนั้น Ethereum ก็กับ Bitcoin ก็ไม่โดน แต่ทาง Ripple เนี่ยเขาก็บอกทำไมมันไม่ยุติธรรมเลยนะ ไม่ยุติธรรมเลยสำหรับเขา เขาโดนแค่บริษัทเดียว บริษัทอื่นไม่โดน เป็นเพราะว่าบริษัทอื่นนะครับ หาทางเข้าหาทางออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จะไม่โดนทางกลต.ร้องที่จะขึ้นศาล แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ากลต.จะมีบทบาทต่อวงการของ Cryptocurrency มากน้อยขนาดไหน เราต้องดูกันเมื่อกฎหมายตัวนี้ออกมาแล้ว สามนะครับ สิ่งที่น่าสำคัญที่สุดคือเขามีตรงนี้นะครับ คือมีอ่า Digital Asset Trade Repository นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดสะกดผิดขอประทานอภัยด้วย ก็เป็นตัวที่ให้นะครับสำหรับไอ้ธุรกรรมดิจิทัลต่างๆ ที่ทำอะไรก็ตามในประเทศนะครับ ที่ไม่ได้มีการบันทึกการจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายอำนาจให้รายงานต่อ Digital Asset Trade Repository นะครับ ตัวนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือไอ้หน่วยงานเนี้ยนะครับ หรือไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวคัดกรองนะครับ ธุรกรรมทุกอย่างนะครับ ที่ทำผ่านกระบวนการของสินทรัพย์ดิจิทัลต้องรายงานจากตรงนี้ไป ต่อมานะครับ สิ่งที่สำคัญคือการร่างกฎหมายดังกล่าวเพื่อจะเพิ่มความชัดเจนให้กับสินทรัพย์และหลักทรัพย์ดิจิทัล ในคำจำกัดความของเครื่องมือทางการเงินนะครับ เพื่อกำหนดข้อกำหนดด้านกฎหมายอย่างเป็นทางการ ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเขาก็ต้องตีแผ่ให้คนที่จะเข้าไปลงทุน หรือคนที่สนใจในลงทุนเข้าใจนะครับว่าตกลงแล้วไอ้แต่ละขั้นตอนแต่ละกระบวนการมันเป็นอย่างไร มันมีแพทเทิร์นอย่างไรนะครับ และให้คำจำกัดความมันเพื่อใครที่ทำตามนะครับ ก็จะถูก เขาเรียกว่ายกขึ้นนะครับ หรือถูก โปรโมทนะครับ แต่ใครไม่ทำตามเนี่ย ก็จะถูกบี้เอาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นทางเซกหรือกลตหรือตัวกฎหมายนะครับ ที่ออกมาร่างเพื่อจะควบคุม Cryptocurrency ต้องให้ความชัดเจนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นเหมือน Ripple นะครับ หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่พอออกกฎหมายแล้วนะครับ แล้วก็ ขึ้นฟ้องนะครับ บริษัท Ripple แล้ว ผลปรากฏว่า ทางกลตเอง ก็ตายน้ำตื้น เพราะว่าการฟ้องเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดความไว้ก่อนว่าตกลงแล้วอ่ะสินทรัพย์ดิจิทัลอันไหนนะครับทำธุรกรรมอะไรทำธุรกิจอะไรถูกกฎหมายอะไรผิดกฎหมาย คุณตีความอย่างไร ฉะนั้นอันนี้คือปัญหา ส่วนสุดท้ายนะครับคือ stable coin stable coin ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะเจเน็ตเยเลนนะครับแล้วก็ได้มีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องหลักๆก็คือ เฟดนะครับหรือธนาคารกลางของสหรัฐ ก็มีการประชุมแล้วมีการปราบปรามโดยเฉพาะ stable coin อย่างรุนแรงนะครับ ก็ในเนี้ยเขานำเสนอเรื่องของ ดิจิตอลดอลลาร์นะครับกำลังมา ฉะนั้นเขาก็กำลังที่จะควบคุม Cryptocurrency นะครับ พยายามที่จะให้ดอลลาร์เนี่ยนะครับหรือดิจิตอลดอลลาร์เนี่ยเชื่อมกับ Cryptocurrency แทน stable coin เพื่อเขาเนี่ยจะสามารถเข้าไปควบคุม ธุรกรรมต่างๆได้นะครับ ผ่านเงินสกุลของเขานั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ stable coin อย่าง ยู เอส ดี ที นะครับ ที่มีค่าเท่ากับดอลลาร์นะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะครับเขาพยายามโจมตีนะว่าเป็นบริษัทที่ผิดกฎหมายหรืออะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยนะ แต่ปัญหาก็คือว่าเขาเนี่ยแหละนะครับ ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยแหละ จะเข้าไปควบคุมวงการของ Cryptocurrency ถ้า สามารถที่จะทำให้เงินสกุลดอลลาร์นะครับ เชื่อมกับคริปโตได้นะครับ หรือในตลาดคริปโตได้ ฉะนั้นเขาจะสามารถตรวจสอบธุรกรรมที่ไปที่มาได้บ้างนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ที่ทางรัฐบาลสหรัฐจะมีการควบคุมตลาดของคริปโตอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นเราว่ากันไปหลายข้อนะครับ เรามาสรุปตอนสุดท้ายนะครับว่าวันนี้เนื่องจากว่า อ่าเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบใหม่นะครับ เป็นส่วนที่ทำให้ตลาดของ Cryptocurrency เนี่ย ลดลงนะครับ มีการซื้อขายที่ลดลงโดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ยลดไปประมาณ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และมีกำลังการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ ณ ขณะที่ มีการรายงานข่าวอยู่นะครับ วันนี้ที่ราคาร่วง ไม่ใช่เป็นเพราะว่า มีการปรับฐานหรืออะไรนะครับ แต่เป็นเพราะข่าวนี้แหละนะครับ เรื่องของรัฐบาลสหรัฐเผยว่าจะมีการร่างกฎหมายที่จะควบคุม Cryptocurrency ฉะนั้นแรงซื้อเลยตกลงนะครับ และแรงเก็บนะครับ ที่เก็บเหรียญเอาไว้คนก็ไม่โฮนะครับ คนบางกลุ่มไม่โฮ ก็เลยเทขายออกไป แต่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับ จะสามารถที่จะติดตามเราได้นะครับ ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ถ้าเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ฝากที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสุดท้ายนี้นะครับ เราก็มีหลายช่องทาง มีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะ ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ในกลุ่ม Cryptocurrency Community ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถเข้าไปคุยด้วยกันได้นะครับ ที่จะสามารถปรึกษาหารือและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ที่จะสามารถวางแผนการลงทุนต่อไปได้ในอนาคต เราจะสร้างชุมชน Cryptocurrency ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ และใครมีไอเดียหรือมีแนวเสนอดีๆ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่าช่องของเรานะครับจะช่วยอ่ะก่อนที่จะไปตีบทสุดท้ายกันสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มมานะครับ แนะนำทางเพจที่เดียวที่เราจะรับนะครับ ในการส่งคำร้องขอมา แล้วเราจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ ที่เพจที่เดียว และสุดท้ายนี้นะครับ ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ